เพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆหลักสูตรผู้บริหารรุ่นใหม่ธุรกิจไทยจีนรุ่นที่1นะคะ คณะอาจารย์ คณะกรรมการหลักสูตรนะคะ แล้วก็สื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ทางหลักสูตรของพวกเรานะคะ ได้รับเกียรติจากวิทยากรพิเศษ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนะคะ การค้าระหว่างประเทศ โดยวิทยากรท่านนี้นะคะ ได้สำเร็จการศึกษาจาก สถาบัน นิติศาสตร์จาก Stetson University College of Law จากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านกฎหมายนะคะ ในการบรรยายหัวข้อกฎหมายการค้าระหว่างประเทศนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านวัชเรศ วิวัชรวงศ์นะคะ ท่านอ้นของพวกเรานั่นเองนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาเจอทุกคนมาคุยกันวันนี้นะครับวันนี้เป็นหลักสูตรนี่ รุ่นที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ดีดีจังเลย ได้มากับพวกรุ่นที่หนึ่งต่อไปก็มีหลาย ๆ รุ่นต่อไปมีรุ่นน้องต่อไปเรื่อยๆก็ ดีใจครับที่ได้มาคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรหน่อยเรื่องการค้าระหว่างไทยจีนเนี่ยปีนี้ก็จะเป็นปีที่ มีความสำคัญมาก จะมี activity เยอะมาก อะไรที่เป็น ลางดีก็จะเกิดขึ้นในปีนี้ เพราะว่าคือปีอะไรที่ มีสัมพันธไมตรีระหว่างไทยจีนครบ 50 ปีทางการทูต เราทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเนี่ยมันก็มีมาเป็นหลายร้อยปีอยู่แล้ว บรรพบุรุษหลายคนก็มาจากเมืองจีน แต่ว่าสัมพันธไมตรีทางการทูตครบ 50 ปี ก็ทำให้เป็นปีนี้มีแต่คนอยากจะทำการค้า อยากจะแลกเปลี่ยนทางด้านสังคม ทางด้านวัฒนธรรมอะไรต่างๆ ก็จะเป็นปีที่ busy ของทุกคนนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เราไม่ควรจะลืม ก็คือ เราทำงานเราทำธุรกิจ เราเชื่อคือการเชื่อมโยงระหว่างคน คนที่ตัดสินใจทุกคนคือมนุษย์ทั้งนั้น ไม่จะเป็นมนุษย์ชาวไทย มนุษย์ชาวจีน ก็คือมนุษย์โลกกันทั้งนั้น ก็มีความรู้สึกเหมือนกันทุกคน อยากจะ ได้ประสบผลสำเร็จ อยากจะ ได้กำไร อยากจะ มีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะคิด ผ่านสิ่งเหล่านี้ ไปจนถึงอะไรที่เป็น academic หรือว่าเป็นวิชาการ สิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนจำไว้คือ มนุษย์กับมนุษย์ สิ่งแรกเลย มนุษย์กับมนุษย์ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้ความสบายใจซึ่งกันและกัน ให้ความ secure ซึ่งกันและกันก่อน ถ้าเผื่อเรารู้สึกสบายใจกับอีกคนหนึ่งเนี่ย เราก็จะทำธุรกิจได้ดีขึ้น บางทีการที่ทำงานกับอีกฝ่ายหนึ่งมันก็ต้องมี friction บ้าง โดยเฉพาะเวลาสิ่งที่ผมทำ ในงานที่ผมเคยทำมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายการค้าระหว่างประเทศเนี่ย มันก็ต้องมีการ negotiation หรือว่ามีการ หรือก็มีการ ต่อล้อต่อเถียงอะไรบ้างเรื่องผลประโยชน์ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าต้องการเอาชนะกัน มันต้องการให้ทั้งสองฝ่ายมาถึงจุดที่ทั้งสองฝ่ายโอเค บางทีเรื่องนี้อาจจะต้องมี การเล่นลูกเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆบ้าง อย่างเช่น เวลาผมทำสัญญาให้ลูกซื้อขายให้ลูกค้าเนี่ย ก็ต้องมี condition เยอะ condition เยอะมาก บางทีในสัญญาเนี่ยจะมี condition อะไรบางอย่างที่มันออกแข็งๆหน่อย แรงๆหน่อย แต่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็น100%ก็แค่ใส่ไปนั่นแหละ เวลาเขาตีกลับมาบอกนี่มันบรรทัดที่10ที่20ที่30นี่เราไม่ชอบนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้พูดไปได้ โอเคครับ ผมยอมครับ บรรทัดที่20นี่ตัดออกไปได้เลย ผมยอมครับ คือเรายอมเราใส่ไปเพื่อให้โดนตัดออกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อะไรอย่างนี้เพื่อให้เขามีความรู้สึกว่า เออ เราก็ยอมเขาบ้างนะ คือไม่ใช่ว่าเราต้องไปแข็งกับทุกฝ่ายตลอดกาล ในที่สุดเราอยากจะถึงจุด yes ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นการที่เราอันที่เรายอมอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าเตรียมตัวที่จะยอมเนี่ย บางทีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเจรจากันระหว่างสองฝ่าย เพราะว่าในความคิดเห็นของมนุษย์เนี่ย การที่ say yes หรือการที่ให้เกียรติกัน หรือการที่บอกว่าโอเคฉันยอมเนี่ยก็สำคัญสำคัญเท่ากับขอของอีกฝ่ายหนึ่ง อะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องการของเราที่เราจำเป็นต้องขอจริง ๆ เนี่ยก็ต้องบางทีพูดให้มันเป็น artistic หน่อย อีกฝ่ายหนึ่งก็คือมนุษย์ เขามีความเข้าใจเหมือนกัน เขาต้องเข้าใจว่าการที่เรามาถึงตรงนี้จุดหมายของเราคืออะไร เราต้องการอะไร และสิ่งที่เราจำเป็นจริง ๆ เนี่ยคืออะไร อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องดูว่าเนี่ย ถ้าเผื่อ เราจะถึงจุดที่เราต้องการจริงๆแล้วเนี่ยแล้ว นอกจากนั้นเนี่ย มันก็แค่เป็น extra เนี่ย เขาก็ต้องสิ่งที่แรกที่เขาต้องรู้คือว่าเราต้องการอะไรจริงๆ ถ้าเผื่ออยู่ในสถานการณ์ที่เรา พูดได้ ว่าสิ่งที่เรามาที่นี่วันนี้คืออะไร ก็น่าจะพูดไปเลย ถ้าเผื่อไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นต้องปกปิด บางทีอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ การสื่อสารอย่างนี้ มันเป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้ความสำเร็จของงาน การที่มาทำธุรกิจกับระหว่างเมืองไทยกับเมืองจีนเนี่ย ผมว่าเราก็มีวัฒนธรรมหลายๆอย่าง ที่ช่วย ให้มันทำง่ายขึ้นกว่าสมมุติว่าเมืองจีนกับยุโรปหรือว่าเมืองไทยกับแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยเรามีวัฒนธรรมที่ support อยู่แล้วระหว่างประเทศเรา ความเข้าใจว่า background หรือความสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญต่อมนุษย์แต่ละคนที่มาทำงานร่วมกัน แต่ว่าสิ่งที่ สำคัญที่สุดเนี่ย คือให้เน้น อยากจะให้ทุกคนเน้นในการทำธุรกิจ ว่า ความที่เรามีอะไรเหมือนกันมากกว่าแตกต่างกัน การที่เรา มีคำว่าใช้คำว่า share identity หรือว่า share idea share history หรือมีอะไรที่เป็นวัฒนธรรมหรือว่าประวัติอะไรมาร่วมกันเนี่ย ทำให้ทุกคน สื่อสารกันง่ายขึ้น ในการ ทำเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศหรือว่าการค้าระหว่างประเทศที่ใช้ contract หรือใช้กฎหมายเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว กฎหมายไทยกฎหมายจีนไม่เหมือนกันระบบไม่เหมือนกันระบบศาลไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็มี ความศักดิ์สิทธิ์ในกฎหมาย ตอนนี้เนี่ย คนจีนก็มาทำเปิดโรงงานหรือว่ามาทำธุรกิจในเมืองไทยเยอะแยะบางทีก็มีการฟ้องร้องอะไรกันบ้าง ก็มีความเป็นห่วงขึ้นมาว่าเนี่ยถ้าเผื่อมีคดีกับบริษัทจีนในเมืองไทยเนี่ย แล้วฟ้องบริษัทจีนในเมืองไทยเนี่ย เราได้ ใบศาลสั่งว่าเราได้ชนะมาเนี่ย จะเป็นยังไงเราจะไปเมืองจีนแล้วเราเก็บตังค์ได้ยังไง ผมก็รีเสิร์ชเรื่องนี้มาแล้วก็เพิ่งเห็นว่าเร็วๆนี้ศาลจีน ก็มีการ recognize and enforce คำสั่งศาลไทย และบังคับให้บริษัทจีนจ่ายบริษัทไทยได้จริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยมีความอุ่นใจมากขึ้น เพราะถ้าเผื่อ บริษัทจีนฟ้องบริษัทไทยในประเทศจีนเนี่ยเขาก็มาเก็บเมืองไทยได้ แล้วถ้าเผื่อในเวลาเดียวกัน ถ้าเผื่อ บริษัทไทยฟ้องบริษัทจีนในประเทศไทย เราก็มีสิทธิ์ไปเก็บเขาได้ด้วย เพราะการที่มันมีความแฟร์อย่างนี้ แล้วก็ศาลของทั้งสองประเทศเนี่ยให้ความสำคัญ ให้ความศักดิ์สิทธิ์กับคำสั่งศาลของอีกประเทศหนึ่งเนี่ยมันทำให้มี ความเท่าเทียมได้มากขึ้น ทำให้คนเวลาจะทำงานร่วมกัน รู้สึก แฟร์ขึ้นดีขึ้น การทำงานร่วมกัน การทำธุรกิจร่วมกัน การทำสัญญาร่วมกันเนี่ยมันควรจะมีความเสมอภาค และเราก็ควร จะ มา ด้วยกันมาประชุมกันมาเจอกันมาร่วมโต๊ะกันด้วยความเสมอภาค การที่เวลาไปงานเลี้ยงต่างๆของเมืองจีนที่ผมเพิ่งไปมาเนี่ยแล้วทุกโต๊ะที่ไปเป็นโต๊ะกลมหมดเนี่ย ทำให้มีความรู้สึกว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ทุกที่นั่งสำคัญเท่ากัน ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เขาก็ทำไว้ นะครับ แต่สิ่งที่อาจจะไม่ดีเกี่ยวกับโต๊ะจีนทุกครั้งคือแหมเหมาไถเยอะจังเลย <laughs> ครับครับก็อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง เพราะว่า เวลาเราคุยงานกันเนี่ยแล้วเวลาเรา ทำ negotiation หรือว่าคุยเรื่องงานกันเนี่ยงานไม่ได้จบ ที่โต๊ะทำงานที่ conference room งานมันไปต่อที่อาหารเย็นต่ออีก งานไปต่อที่งานเลี้ยงต่ออีก เพราะว่าอะไรที่เรายังคุยไม่ลงตัวเนี่ย เราก็ยังเก็บไว้ใช่ไหม แล้วหลังจากถึงเวลากินเป็ดปักกิ่งถึงเวลาชนแก้วเนี่ย ก็ขอให้ความรู้สึกดีๆ มันออกมา เวลามีความรู้สึกดีๆออกมาเนี่ย ก็เราก็จะไปคิดเองและยอมกันเอง หาวิธีที่จะลงตัวกันเองให้ได้ อันนี้เห็นมาเยอะแล้ว ว่าเขามีงานเลี้ยงกันทำไม มีงานเลี้ยงเพื่อมีความแน่นแฟ้นเพื่อให้มีความรู้สึกให้ดีด้วยกัน ซึ่งกันและกัน และทำให้งานที่ยังติดอยู่ในลงตัวให้ได้ แต่ว่าขอให้ทุกคนต้องยังไงก็ มีความระวังตัว เรื่อง การเลี้ยงฉลองอะไรเนี่ย บางทีเวลาเราเก็บสิ่งอะไรที่ควรจะเก็บไว้เนี่ย มันก็จะหลุดออกมา <laughs> เขาโทสไปหลายแก้วหน่อย ก็ สิ่งที่ไม่ควรให้มันออกมาก็บางทีก็จะออกมา นี่ทุกอย่างคือพูดถึงเรื่อง ประสบการณ์ของตัวเองมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้ว่าวิชาการหรืออะไร ก็สิ่งที่เห็นมาทำงานกันมาที่เมืองจีน แล้วก็ที่ไต้หวันอะไรต่างๆ ที่ผมเคยทำปีนี้ก็เป็นปีที่ประทับใจมาก เพราะว่าได้ไปเยี่ยมเมืองจีนอีก ครั้งแรกที่ผมไปเมืองจีนคือ 89 ตอนนั้น 8 ขวบ ในถนนต่างๆนี่ยังไม่มีรถเลย ตอนนั้นทุกคนยังต้องขับรถจักรยานอยู่ดี ตอนนั้นนะมีแค่รถจักรยาน แล้วก็ เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมาก แล้วก็เวลาได้ไปเที่ยวเมืองจีนอีกเรื่อยๆ จนถึงปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ รู้สึกทึ่งเหลือเกินว่าประเทศเขา พัฒนาการไปถึงไหน แล้วก็เป็นประเทศที่เป็นผู้นำในย่านของเรา แล้วก็เป็นประเทศที่มีทั้งเทคโนโลยี มีทั้งวินัย แล้วก็มีทั้งสังคมที่มีการศึกษา นี่เป็นสิ่งที่เราน่าจะเอามาทำต่อที่เมืองไทยด้วย อยากให้มี วินัยในสังคม ของประเทศเรา คือ ถ้าเผื่อเรามีวินัยพอที่ จะทำงาน ที่จะมีความ ตรงไปตรงมาและความซื่อสัตย์ให้กับเพื่อนชาวไทย แล้วก็ เราให้ความแฟร์ กับ เพื่อนชาวไทยทุกคนเนี่ย ประเทศเราก็จะเจริญไปทางเดียวกับเขา นะฮะ อยากจะให้ เวลา คนไทยกับคนจีนมาทำธุรกิจกันเนี่ย เรามาเจอกันด้วยความเสมอภาค ไม่ใช่ว่าเขาจะมาทำเงินกับเราอย่างเดียวหรือว่าเรารับเป็นแรงงานอย่างเดียว เราต้องได้มาทั้งความรู้ ต้องได้มาทั้ง profit sharing ต้องเป็น win-win ถ้าเผื่อสังคมของเรา รู้ว่าเนี่ย เรามีค่าพอเนี่ย เราก็จะก้าวไปถึง อีกฝ่ายหนึ่ง ด้วยความมั่นใจมากขึ้น ขอให้มีความมั่นใจครับ เวลาทำธุรกิจ เวลาทำธุรกิจกับคู่ค้าต่างชาติเนี่ย เราต้องมีความมั่นใจ เขามาทำไม เขามาเพราะเรามีค่า เรามาเราไปหาเขาทำไม เพราะเขาก็มีค่าสำหรับเรา เราต้องไปด้วยความเสมอภาค ถ้าเผื่อเราขึ้นโต๊ะมานั่งโต๊ะด้วยความเสมอภาคกันเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์ในการเจรจาหรือ negotiate ให้มันประสบความสำเร็จได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ ผม สรุปสั้นๆในการทำ contract ระหว่างประเทศนะครับ คือ 1 ความเสมอภาค ความใยดีซึ่งกันและกัน ความรู้และความเชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นมนุษย์ อย่าคิดให้มัน academic เกินไป อย่าแข็งเกินไป จงมาด้วยความพร้อม ที่จะยอม ในบางอย่าง นั่นคือการ negotiate เราต้องได้และเราต้องยอม ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนยังไงมีคำถามอะไรก็บอกได้ ถามได้ ขอบคุณมากครับ มีคำถามอะไรบ้างไหม ไม่มีก็ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สืบพงษ์ปราบใหญ่นะคะประธานหลักสูตรบทจ.ของพวกเรานะคะมอบของที่ระลึกให้กับท่านอ้นสักเล็กน้อยนะคะ